ดีมาพบกับซองบ่าวแทน Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ซอยจุจัดหนักพี่น้องนี่อู้ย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  ลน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 มีแนวแก่นั่นพี่น้อง เอออย่าว่าเด้อนี่เด้อ ของอยู่บ้านเฮาเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อาจเสียงดังในจักหน่อย กินกันเด้ออืม อ่า เหล้าขาวพี่น้อง มามามาอืม ซอยจุ๊พี่น้อง อื
กินกินได้กินได้
ม อืม
เนี่ยซื้อนะ ได้
ซอยจุ๊พี่น้องเบิ่งนี่อืม อือหือ แซ่บแซ่บ อือหือ นี่ซีนพี่น้องบ่เบิดเลย อืมแซ่บแซ่บ อืม อืม อืมไม่ใช่ เดี๋ยวจะบ้านให้กินเนาะเรื่องนะ พี่น้อง อือหือแซ่บแซ่บพี่น้องอืม อาเสียงดังเลยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อ แซ่บ มันไปต้องกินซีนนี่ บ่เบิดเนาะ อือหือ น่ารักพี่น้อง อือหือ ขมล้ำขมอำล้ำอืม มาละตก มะเขือเปราะพี่น้อง อือหือ
อ๋อกินซอยจุบ่กินข้าวปุ้น
นี่สินพี่น้องมาบดอันนี้
ฮะ
กินน้ำก็ได้กินแบบนี้กินหน้ากล้องเลยฮะเขาเห็น
เนาะ ให้เจ้าเอาผู้เดียว เจ้ากินผู้เดียวบ่หมดดอก
บอกว่า กินบ่ค่อยงามพี่น้องเอ้ย อืม
เพื่อนใส่น้ำเนาะ
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแล้วซ้ำนี้แหละแซ่บ อืม แซ่บนะ เอาราคาเลยพี่น้อง เราน้องพี่น้อง
เขาบ่หายบ่
อืม บ่ขอบคุณนี่ไง
นี่เขาลบคะแนนมาแล้ว
นี่พี่น้องพี่น้อง คนเฮานี่แหละ มักไผมักมัน อันใดแซ่บเฮาก็ซื้อกินโลดมันต้องประหยัดดอกคนเฮาน่ะ บ่บ่เกินร้อยปีดอก
บ่หายแล้ว
เจ้าสิรวยเจ้าสิมีรถจะสร้างก็ตายคือกัน กินโลดพี่น้อง อืม อือหือมาละ แซ่บแซ่บ อิ่มแล้วบัดนี้อิ่มแล้วพี่น้อง
บ่าวสาวบ่ได้แต่บ่พอเจ้า
ฮะ
ไอ้บ่าวสาวบ่ได้แต่บ่พอเจ้า
ถ้ามีตับมีหยังในคักพี่น้องอันนี้มีแต่ซีนพี่น้องเห็นบ่ อืม อือหือ กินพี่น้องบ่เบิดเลย อิ่มแล้วนะอิ่มพัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อตั้งช่อง YouTube ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ช่วงบ้านเต้เบีย
ไลน์ก็มีพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักก็เลื่อนเด้อพี่น้องเด้อเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ คนที่บ่กินดิบน้ำ มักไผ่มักมันพี่น้อง ทดเอาเลย อือ สุดยอดเลยเราเนี่ยสุดยอดเลยนี่ เอาจากโบกกันเลยพี่น้องเด้ออย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเราแบบนี้แหละมันต้องมีแนวแก้พี่น้องอู้ทำยังไงพี่น้อง อือหือ อ่า โอ้ เบิดสันนี้เลยพี่น้องเอ้ย อู้ แซ่บแซ่บ ลองกินเบิดตอนตัวนี้พี่น้องตอนง่ายนะ พออิ่มแล้ว อ่าตัว รสจัดเลยพี่น้อง อืม อืม พี่น้องเห็นบ่
กินสดเนาะ
กินแล้วนะ อืม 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 อืมแซ่บได้พี่น้อง อืมเห็นมันอืม ผักเต็มสวนเลยพี่น้อง เฮ้ยบ่าวแปะหรือบ่าวแจ็คมึงเอากล้องนำดิ เพื่อเขาซีจำได้นะเอามาดู ป้าตัว แซ่บดีพี่น้อง
อยู่โคตรโคตร
เทิงเซฟ เห็ดน้ำ อืม อืมหือ อืม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สลาแน่พี่น้อง กินให้บักมาบัก นะ กินแซ่บๆโลก ผักพี่น้องเบิ่งนี่ สดเนาะพี่น้องเนาะสดเอาพี่น้อง
จานตุ้มไม่จุด
ฮะ สดอืมอืมหือ อืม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  อืม กินผักหลายๆนะพี่น้องเนาะเพื่อได้กินซอยจุเนาะ เพื่อมันเฮ็ดให้มันย่อยไวพี่น้อง อืม ตอนไหนพี่น้อง อืม อืม อิ่มได้พี่น้อง ครึ่งโล
ดีใจเนาะ
จวดจ้าดเลยพี่น้องอืมเผ็ดอืม ย่างพี่น้องกินบ่เบิด อ่า อืม สิจบคลิปสำนี้เด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์นำเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามนำพี่น้อง เด้อหรือว่ากวยบรูให้เนี่ยลาวเทิงนะ อย่าลืมกดให้เด้อ สบายดี